โอ้ นี่คะดูสิคะทุกคน กิ่งใหญ่ไหมกิ่งใหญ่มากๆเลย ห้อยย้อยลงมาอุ้ยดูสิคะเนี่ยน่ารักเหลือเกินนะคะปลูกใส่กระถางแขวนเข้าไว้ค่ะ กิ่งก้านใหญ่แข็งแรงชูออกมาเนี่ยดูสิคะ บานเต็มกระถางเลยค่ะ แล้วยังย้อยลงมาสวยงามมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นคุณนายจัมโบ้ก็ยังบานอยู่อีกเหมือนกันค่ะ โอ้ตุ่มตาดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะกำลังจะออกดอกแล้ว ฟูเต็มกระถางเลยค่ะ นี่เพิ่งปลูกมาได้ยังไม่ถึงเดือนเลยนะคะ ฟูเต็มกระถางแบบนี้เลยค่ะ มีดินอยู่นิดเดียวเอง ทำไมนะ ทำไมดินน้อยๆแบบนี้ ถึงได้ฟูเต็มกระถางแบบนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นจะปักเข้าไว้นะคะ นี่ดูกิ่งนะคะ โอ้โห เยอะมากๆเลย อันนี้เป็นแกลลอนสองร้อยลิตรนะคะ เป็นถังพลาสติกสองร้อยลิตรนะคะ นี่เลยค่ะ ฟูขึ้นมาเต็มแบบนี้เลย แล้วก็มีดอกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ เต็มไปหมดเลยนะคะ ฟูขึ้นมากิ่งอวบกิ่งใหญ่นะคะ กิ่งใหญ่กิ่งยาว โอ้ นี่คะดูสิคะทุกคน กิ่งใหญ่ไหมกิ่งใหญ่มากๆเลย อันนี้ก็อายุแค่เดือนกว่าๆนะคะ เดี๋ยวรอเขาสองเดือนจะออกดอกพรึบเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูสูตรกันเลยค่ะ ว่าคุณนายไอเดียทำอย่างไรนะคะ ทำไมคุณนายตื่นสายบานทั้งวัน และแถมยังฟูเต็มตะแกรงพัดลมแบบนี้ อย่างแรกก็คือเปลือกไข่ เราจะมีเปลือกไข่ในครัวทุกๆท่านเลยนะคะ เราเอาเปลือกไข่จะเป็นเปลือกไข่เป็ด หรือเปลือกไข่ไก่ก็ได้นะคะ เอามาโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ เปลือกไข่เนี่ยเขาจะมีแคลเซียมนะคะ ซึ่งจะไปบำรุงกิ่งก้าน หรือ จะเป็นกระดูกของเขาเลยค่ะ เพื่อจะเสริมความแข็งแรงของกระดูกของกิ่งก้านของ ต้นไม้ดอกไม้ของเราเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นชูรสค่ะ เราจะเอาชูรสในครัวของเราอีกเหมือนกันนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เอามาผสมกับเปลือกไข่แล้วก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นไข่เป็ดค่ะ หรือจะเป็นไข่ไก่ก็ได้นะคะ หนึ่งฟอง เอามาตีให้ละลายกับน้ำนะคะ น้ำก็ประมาณอยู่ที่ห้าลิตรค่ะ นำไข่ที่เราตีเข้าไว้เนี่ยใส่ลงไปในน้ำห้าลิตรนะคะ ไข่เนี่ยเขาจะมีโปรตีนนะคะ เขาจะไปทำให้ดอกไม้ของเราเนี่ยสีสวยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาจะมีวิตามินนะคะ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง เลยค่ะ ทำให้สีดอกของเขาเนี่ยสดใส เพิ่มความแข็งแรงให้ต้นไม้ให้ดอกไม้คุณนายตื่นสายของเราค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ ตัวนี้เขาจะไปทำให้เขาเนี่ยมีรากที่แข็งแรง ไปเร่งราก ทำให้เขาเนี่ยมีสีสันสดใส ใส่ได้ทั้งบอนสีแล้วใส่ได้ทั้งดอกไม้เลยนะคะ น้ำปลาทิพรสค่ะ น้ำปลาเนี่ยจะแทนน้ำหมักจุลินทรีย์ได้เลยนะคะ แทนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ถ้าใครไม่มีนะคะ ถ้าใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปค่ะ ต่อไปเราก็จะมาใส่ขวดเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่ไข่ลงไปเนี่ย เขาจะมีกลิ่นคาวนะคะะพร้อมทั้งเราก็เจาะฝาขวดด้วยนะคะะ เราจะใส่ขวดลงไปแล้วก็บีบแบบนี้เพื่อความสะดวกเลยนะคะ กลิ่นคาวก็จะไม่ติดมือเราด้วยนะคะ ขั้นแรกเลย เราก็จะเอาเปลือกไข่ที่เราผสมชูรสเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปก่อนค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อความปลอดภัยของดอกไม้ของเรานะคะ เพราะว่าในเปลือกไข่เนี่ยชูรสเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะไปโดนใบแล้วก็ไปโดนแสงแดดจัดๆได้นะคะ แต่ถ้าเป็นบอนสีไม่เป็นไรนะคะ โดนได้ค่ะ แต่คุณนายตื่นสายของเราเนี่ยต้องใส่ที่โคนต้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราอันนี้เราจะใส่เข้าไว้แล้ว เขาก็ยังเหลือเห็นเปลือกไข่อยู่นะคะ เราจะใส่ทุกๆหนึ่งอาทิตย์ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ความใหญ่นะคะ กิ่งอวบแล้วก็กิ่งใหญ่มากๆนะคะ เพราะว่าเปลือกไข่นะคะ แล้วก็ สารอาหารทุกๆอย่างที่เราใส่ไปเนี่ย เราต้องเติมลงไปนะคะ เพราะว่า คุณนายตื่นสายที่อยู่ในกระถางหรือตะแกรงพัดลมหรือในขวดเนี่ย เขาจะมีดินน้อยมากเลยค่ะ ก็สารอาหารในขวดในดินก็จะน้อยไปด้วยนะคะ ถ้าเราไม่เติมสารอาหารนะคะ แต่ถ้าในขวดแบบนี้เนี่ย เราจะใส่เฉพาะน้ำก็พอนะคะ สำหรับ เปลือกไข่กับชูรสเนี่ยเราไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าเราจะใส่ลำบากนะคะ เราใช้น้ำที่ผสมไข่ แล้วก็ น้ำปลา น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยรดไปที่กิ่งเขาเนี่ย เขาก็จะได้รับสารอาหารแล้วนะคะ สูตรนี้เรายังเอามาใส่บอนสีได้ด้วยนะคะ บอนสีสีสดใส แตกยอดแทงหน่อแม้จะหน้าหนาวแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีสวยกัดสีออกมาเนี่ย แทงใบหลอดออกมาก็กัดสีเลยนะคะ คุณนายไอเดียหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะคะ ที่ชอบต้นไม้ชอบดอกไม้รักต้นไม้นะคะ เอาสูตรนี้ไปใช้กันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคุณนายไอเดียด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ช่องคุณนายไอเดียขอให้ทุกๆคนมีความสุข ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เป็นที่รักของทุกๆคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย